สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้องแบมนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ มาดูบรรยากาศวันนี้พาน้องแบมมาผูกที่บ้านนะคะ น้องแบมยังไม่มีบ้านนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีคนไหนอยากให้คะแนนพังน้องแบมนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ช่องนะคะ ขอคะแนนให้พังน้องแบมด้วยนะคะ แบม
แบมจะนี่ฮะ
บรรยากาศรอบๆนะคะ
มานี่
แบม
แบม
ฝากช่องเล็กๆของพังน้องแบมด้วยนะคะ ฝากให้คะแนนพังน้องแบมด้วยนะคะ แบม เมื่อก่อนน้องแบมอยู่ที่บ้านศาลานะคะ ตอนนี้น้องแบมย้ายมาอยู่ที่บ้านโคกกุงนะคะ พี่ๆ FC คนไหนสนใจอยากมาถ่ายรูปหรือให้อาหารพังน้องแบมนะคะ ได้ที่บ้านโคกกุงนะคะ น้องย้ายบ้านแล้ว ตอนนี้น้องยังไม่มีบ้านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ